ค่ะ นี่เป็นหอยนางรมที่ยายล้างแล้วนะคะ ทำความสะอาดแล้ว ยายก็จะเอามาแกะค่ะ คือหอยนางรมนี่จะมีหลายไซส์นะคะ เดี๋ยวยายจะให้ดูค่ะ เดี๋ยวเรียงให้ดูเลยตามไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะคะ แล้วยายจะบอกว่าไซส์ไหนที่กินแล้วอร่อยค่ะ หรือไซส์ไหนกินแล้วตัวตัวจะใหญ่อวบนะคะ ถอยออกไปก่อน นี่ค่ะ ถ้าเปรียบเทียบดูนะคะ ไซส์นี้เป็นไซส์ใหญ่ค่ะ ใหญ่มาก ตัวนี้นะคะ ใหญ่ ตัวนี้ก็ใหญ่รองลงมาค่ะ ตัวนี้ก็ใหญ่ คือถ้าเราจะดูความใหญ่เนี่ย อย่างตัวใหญ่อย่างนี้นะคะ แต่เห็นไหมคะว่าอันนี้เป็นหินนะคะไม่ ตัวนี้จะแบนนะคะ ตัวเนี้ย เวลาเราจะเลือกหอยนางรม ยายขอแนะนำให้เลือกตรงนี้นูนๆค่ะ ข้างล่างเนี่ยนูนๆนะคะ ถ้ายิ่งนูนเท่าไหร่ตัวก็ยิ่งจะอวบมากเท่านั้นค่ะ แล้วก็ใหญ่ เดี๋ยวยายจะแกะให้ดูนะคะ เราก็ค่อยแซะเขาออกค่ะ พอแซะเขาออกเสร็จเอ็นเขาจะอยู่ตรงนี้ค่ะ เอ็นจะอยู่บริเวณนี้ เห็นไหมคะ เปิดแล้วยายก็จะเฉือน เอามีด พอเฉือนได้ที่เราก็เปิด ทุกครั้งจะต้องใส่ถุงมือนะ นี่ค่ะ ก็จะได้หอยนางรม ที่อวบ ตัวอย่างนี้จะอวบค่ะ ตรงนี้เขาจะลึก อวบไหมคะ นี่ค่ะ เพราะว่าตรงที่เขาอยู่เนี่ยจะลึกมากเลยข้างใน ตรงนี้นะคะ ยายก็จะไปล้างนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะเก็บก็คือต้องเก็บน้ำเข้าไว้ด้วย ถ้าอยากจะเก็บ เก็บแช่แข็งนะคะ ค่ะ ยายก็จะเอาใส่ไว้ในกระดองเขาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปวางเอาไว้เสิร์ฟกินนะคะ นี่ค่ะ มาดูตัวนี้กัน จะมีหลายวิธีนะคะ วิธีเปิดใครถนัดแบบไหนก็เห็นไหมคะ <laughs> เอาไปกินแล้ว <laughs> ยายต้องใส่ถุงมือสองชั้นค่ะ ยายมีอีกชั้นหนึ่งอยู่ข้างใน กันไว้ทุกด้านค่ะ เพราะว่า ยายก็ไม่เก่งเท่าไหร่ที่จะแกะนะคะ เนี่ย ตัวนี้ก็ก็จะไปติดข้างบนค่ะ เราก็ต้องแซะเขาออก ค่ะ ตัวก็ เดี๋ยวยายจะให้ดูนะคะ ว่าตัวใหญ่ไหม ก็ใหญ่ใช้ได้อยู่นะคะ กลางๆค่ะตัวเนี้ย เพราะน้ำหนักยายจับดูไม่ค่อยหนักค่ะ จากนั้นก็จะมาตัวนี้นะคะ เปิดไปเรื่อยๆ ดูรูปทรงเขา หาค่ะหารู ถ้าหาไม่ได้ยายก็จะเคาะ เคาะแล้วก็จะง่ายค่ะคราวนี้ คือพยายามให้มีดออกไปทางนี้นะคะ เวลาเรา ทะแยง เพราะว่าถ้าทะแยงมาทางตัวเราเองจะโดน ก็จะโดนมีดค่ะ ก็ทะแยงมีดขึ้นเลยคราวนี้ ก็ตัดเอ็นเขาเฉือนเอ็นเขาเลยค่ะ ดูตัวนี้สวยค่ะ ตัวนี้สวย แต่ถ้าจากทะเลสดๆเลยเนี่ยเขาก็ไม่ล้างนะคะ แต่ถ้าเราจะกินเนี่ยล้างก่อนก็ดี ตัวนี้ยายชอบตัว ตัวอวบดีค่ะ ตัวเล็กตัวอวบมีทุกไซส์ค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะอยากกินไซส์ไหนนะคะ กินไปไทยหลังสวัสดีค่ะ สบายดีทุกคน นี่ค่ะ หอยนางรมที่ยายไปเก็บมาได้ ยายก็เก็บมาได้ ยายเก็บมาไม่เยอะค่ะ เพราะว่า คือไงแหละ ยายเดี๋ยวยายไปเก็บเอาใหม่นะคะ เพราะยายไม่มีที่จะใส่ คือถ้าเก็บมาแล้วกินไม่หมดก็ช่องแข็งค่ะ นี่ค่ะ แล้วมีอยู่ตัวนี้ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ยายยังไม่ไม่แกะ เพราะว่ายายคิดว่าตัวเขาคงไม่ใหญ่หรอกค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ที่ตัวที่ใหญ่ที่สุดที่ยาย ไปได้มา หนักมากเลยค่ะ หนักก้อนหิน เดี๋ยวยายโชว์ให้ดูก่อน <laughs> นั่นแหละค่ะ มากินกัน ยายก็มีเหมือนเดิมแหละค่ะ น้ำพริกเผา ยายไปใส่ถ้วยเล็กๆก่อนนะคะ นี่ค่ะ ยายก็ไปเอามาแล้ว น้ำพริกเผา เพราะเมื่อกี้ไม่มีที่ มาค่ะ มากินกัน ยายก็จะเริ่มต้นด้วย อ๋อ อย่าลืม อย่าลืม ลืมอะไรเอ่ย ลืมวาซาบิค่ะ วาซาบิที่นี่มีแต่เป็นหลอดนะคะ ไม่มีแบบของแท้บ้านเราค่ะ ไม่มีค่ะ ใส่วาซาบิค่ะ ไม่งั้นไม่อร่อย น้ำลายไหลแล้วยายนะ <laughs> ยายก็ใส่วาซาบิลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ต่อไปเราก็จะมาบีบมะนาวค่ะ บีบมะนาวใส่ ยายจะเริ่มมั่วแล้วนะคะ บีบมะนาว หอมเจียว ใส่ไปค่ะ น้ำจิ้ม อุ้ยไม่รู้ใส่ผิดใส่ถูก <laughs> ซอสพริก ยายยังมีอีกหลายเมนูค่ะ มาค่ะ มากินกันค่ะ เดี๋ยวใส่น้ำจิ้มอีกก่อน น้ำจิ้มไม่เยอะเลย ดับคาว โอ้ยหวานหวานหวาน มาค่ะ กินไปเรื่อยๆ มะนาว มะนาว เห็นไหมเริ่มคล่องแล้วยาย หอมเจียว ไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้วตอนนี้ อืม <laughs> ผักกระสินร่วงดีดีค่ะ เพราะว่า กว่าจะบินมาถึง <laughs> กำหนึ่งเนี่ย ห้าสิบบาทค่ะ แหมมะนาวก็ มีคนถามยายนะคะ ยายทำไมบีบมะนาว เพราะว่าแก้ดับคาวได้ค่ะ ยายว่านะ พอเรากลืนเข้าไปข้างในอย่างเงี้ย ก็จะไม่ค่อยได้รสได้ชาติหรือได้กลิ่นของหอยนางรมค่ะ แต่จริงๆเราไม่มีรส ไม่มีกลิ่นคาวเลยนะคะ ยายสาบาน <laughs> ไม่มีกลิ่นหอย ไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ คือแบบ กลิ่นแบบสดชื่นมากๆเลยอ่ะแบบเป็นกลิ่นทะเลอ่ะ ยายลืมมาออกตอนที่จะกิน อืม หวานค่ะ มันตัวอย่างใหญ่เลยค่ะ เดี๋ยวตักอีกด้านหนึ่งจะได้ ดูชัดๆนะคะ อืมหวาน อืมสดค่ะสด เดี๋ยวยายแยก ผักกระถินก่อน <laughs> อย่าว่าไม่ค่อยอ่อนเลยอ่ะผักกระถิน ตัวนี้ตัวเบอเอิบเลยค่ะ นี่เป็นหอมเจียวใส่ไปเลย น้ำมะนาวยายมาบีบใส่นี้แล้วไงคะให้เปรี้ยวกว่าเดิมเมื่อกี้ยายชิมแล้วไม่ค่อยเปรี้ยว นี่ค่ะ ยายลืมมาออก ต้องเอาออกก่อน เนี่ยยายก็เริ่มมั่วแล้วเห็นไหมคะ จิ้ม แล้วก็ใส่นี้ลงไปอีกหน่อยนึงค่ะเพราะเมื่อกี้ยายใส่ลงไปไม่เยอะ มาค่ะมากินด้วยกัน <laughs> ตัวก็ย้ายใหญ่แล้วทำไงยายจะเข้าหมดปากอะคะเนี่ย โอ้ย พริกเผา นี่ค่ะ อืม สด ผักกระถิน อืม มะนาวเหลือหน่อยนึง อ้าวนี่ถูก ถูก ถูกต้อง ถูกต้องตามระเบียบ ยายก็กินได้แค่นี้แหละค่ะ เพราะยายยังมีอีกหลายเมนูต่อๆกันไป โอ้ยอร่อยค่ะ อร่อย คือยายก็อยากจะซดนะคะ โอ้ย วาซาบิ <laughs> เข้าไปเต็มๆเลย อืม อร่อยค่ะ อยากกินเมนูต่อไป